Poppy Playtime เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในเกมผีแนว mascot horror นะครับที่โด่งดังมากๆเลยนะครับด้วยความดีงามของมันนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของตัวละครนะครับที่มีความลึกซึ้งมี character ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็คุณภาพของตัวเกมในแต่ละภาคเนี่ย
ยกเว้นภาคที่กูจะพูดถึงนะครับ
นั่นก็แทบจะเทียบกับเกมผีอื่นนะครับในระดับ Triple A ได้เลยนะและซึ่งผมเนี่ยนะครับก็ชื่นชมเกมนี้มาโดยตลอดเลยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะอวยแบบอวยชิบหายเลยแต่กลับกันนะครับภายในภาคนี้เนี่ยนะครับภาคที่สี่นะครับที่มีชื่อว่า Safe Haven เนี่ยมันกลับทำให้ผมนั้นนะครับทำคลิปนี้ขึ้นมาจนได้นะครับ Poppy Playtime Chapter สี่เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งใน chapter ที่น่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการ hype มากที่สุดแล้วนะครับหรือว่าความโด่งดัง คือตอนมันปล่อยออกมาเนี่ยนะครับผมเห็นยูทูบเบอร์เนี่ยแข่งกันลงเกมนี้แบบแทบจะทุกคนเลยนะครับแล้วไอ้ chapter สี่เนี่ยนะครับมันดีสมที่มันดังหรือเปล่านะครับและผสมกับคำที่กูอวยไปแล้วหรือเปล่าแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับทำไมปกคลิปและชื่อคลิปกูถึงมาเป็นแบบนี้ล่ะผมเนี่ยนะครับก็จะขอชื่นชมในสิ่งที่แม่งดีแบบดีมากๆก่อนแล้วกันนะครับ เนื้อเรื่องของภาคนี้เนี่ยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่แบกทุกอย่างไว้จริงๆครับโดยเฉพาะตัวละครหลักสำคัญสำคัญเลยนะครับใน chapter นี้เช่นแบบโดอี้คิสซี่แล้วก็ The Doctor อะไรพวกเนี้ยหรือว่าจะเป็นตัวอื่นในภาคนี้ก็ได้นะครับทุกตัวละครเนี่ยแม่งมีมิติไปหมดเลยคือมันขนาดที่แบบทำให้ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าเออไอ้ข้างในพวกตุ๊กตาไอ้ข้างในพวกสัตว์ประหลาดเราเนี่ยไอ้สรุปแม่งจริงๆมันก็คือเด็กแค่นั้นแหละโดยเฉพาะตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าโดอี้ The Doll Man ที่ผมเนี่ยขอยกให้มันเป็นตัวแบกของ chapter นี้เลยครับถ้าเกิดว่าไม่มีโดอี้ไปในภาคนี้นะไอ้เหี้ย chapter เนี่ยมันจะจืดแบบจืดมากเลยมันจะไม่มีอะไรเลยแล้วมันก็จะกากกว่าเดิมแบบลงไปอีกอะแต่ว่าโดอี้เนี่ยนะครับมันคือไม่กี่ตัวในเกมแนวเนื้อเรื่องครับที่แบบทำกูน้ำตาซึมได้แล้วอย่างหนึ่งนะครับที่มันพัฒนาด้านเนื้อเรื่องนะครับที่แบบมันสังเกตได้ชัดๆเลยเนี่ยก็คือว่าภาคนี้เนี่ยนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยมันเดินเว้ยแต่คือ chapter ก่อนๆเนี่ยนะครับมันจะอารมณ์แบบว่าเนื้อสามสิบน้ำเจ็ดสิบมึงน่าจะเข้าใจคำว่าเนื้อกับน้ำดีถ้าเกิดว่ามึงดูหนังมาเยอะดูอนิเมะมาเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าน้ำที่ chapter ก่อนๆเนี่ยมันให้มาเนี่ยมันสนุกนะแล้วมันเนี่ยเติมเต็ม chapter เหล่านั้นเนี่ยนะครับได้ดีมากๆเลยแต่ว่าน้ำมันก็ยังเป็นน้ำอะครับเราจบ chapter chapter หนึ่งแล้วเนี่ยมันเหมือนเราแค่แบบขยับไปแค่ทีละนิดทีละนิดแค่นั้นเองอะแล้วเรารู้เพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่ว่า chapter นี้เนี่ยนะครับแม่งคือเนื้อร้อยเลยครับแล้วมันอัดใส่กูแบบโอ้โหคือมันทำให้เราเนี่ยลงลึกไปได้มากรู้ในหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเนี่ยยังไม่รู้คือแบบแม่งว้าวเลยครับโดยเฉพาะตอนจบที่แม่งทำมาได้ peak สัตว์เลยนะครับผมซึ่งมันก็บิวเราให้ตื่นเต้นรอภาคห้าที่แบบว่าน่าจะเป็นภาคจบเนี่ยได้แบบว่าโอ้โหกูอยากเล่นแล้วครับอยู่แล้วผมชมมายาวเหยียดขนาดนี้เนี่ยนะครับมันจะมีอะไรที่มันไม่ดีบ้างนะครับซึ่งก็อย่าลืมนะครับว่ากูชมแค่เนื้อเรื่องนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยนะครับน่าจะเป็นภาคที่ห่วยแตกที่สุดแล้วนะครับผมหลายคนในคอมมูเนี่ยนะครับให้ฉายา chapter นี้เลย Great Story but Terrible Gameplay ครับแปลเป็นไทยนะครับสั้นๆได้ใจความคือเนื้อเรื่องดีแต่ gameplay หมาครับ ความฮิของ chapter นี้นะครับที่ผมเนี่ยกำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าหลักๆเนี่ยมันมาจากการที่ภาคนี้เนี่ยนะครับแล้วมันปล่อยหลัง chapter สามเนี่ยแค่หนึ่งปีเป๊ะๆเลยครับแล้วดูสเกลโดยรวมของภาคนี้นะแม่งเล่นใหญ่มากเลยแต่มันทำแค่ปีเดียวเท่านั้นนั่นแหละมันไม่แปลกเลยที่มันจะฮิตคือเกมสเกลระดับเนี้ยทำปีเดียวอ่ะยังไงก็ไม่พอเว้ยคือถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับคุณภาพของแต่ละ chapter ที่ผ่านมาเนี่ยแต่ chapter เนี้ยคือแม่งทั้ง bug เยอะไม่เยอะหรอกคือแม่ง bug ทั้ง chapter เลยครับแล้วตัว gameplay เนี่ยก็ดูเออเออแปลกๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรใหม่ๆที่มันน่าสนใจแล้วมันทำออกมาดูดีเหมือนแต่ละ chapter ที่ผ่านมาเลยแต่คือภาคแรกเนี่ยนะครับเราอาจจะเทียบอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะครับเพราะว่าภาคแรกก็คือภาคแรกอะครับยังไงมันก็ต้องกากกว่าทุกภาคอยู่แล้วแต่ว่ามันคือจุดเริ่มต้นแต่เข้าใจไหมว่าจุดเริ่มต้นปุ๊บไปภาคสองมันดีขึ้นครับภาคสองเนี่ยมันมีทั้งมินิเกมมันๆหนุกๆแล้วก็เพิ่มความน่ากลัวแล้วก็คุณภาพของตัวเกมเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นถูกไหมและสเกลของเกมเนี่ยก็มีการยกระดับมากขึ้นนะครับซึ่งก็เวลาในการพัฒนาเนี่ยก็นานขึ้นนะครับ chapter สามเนี่ยนะครับก็มี boss fight ต่างๆนะครับที่แม่งทำมาอย่างสยองเลยนะครับแล้วก็มีมือสีใหม่ใช่ไหมครับเป็นมือสีม่วงเนาะแล้วก็เราก็ได้มือสีเขียวมาจาก chapter สองด้วยมันก็มี mechanic ในการเก็บประจุไฟไว้ในมือได้นะครับทำให้การแก้ puzzle เนี่ยมันดูมีอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะครับแทนที่จะมาแค่นั่งม้วนๆสายไฟแค่นั้นแล้ว chapter สามเนี่ยนะครับก็ยังมี final boss ที่แม่งโคตรจะยากแล้วก็ลนชิบหายนะครับไอ้แคทแนปแม่งกูยังจำไม่ลืมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือว่าคุณภาพของพวกกราฟิกแอนิเมชันใน cutscene ต่างๆเนี่ยที่มันทำออกมาได้แบบว่าดีมากๆคือแบบดีตะโกนเลยอะไอ้เหี้ยมันดีจริงๆนะครับระดับแอนิเมชันของเกม Poppy Playtime เนี่ยแล้วก็ bug ในแต่ละ chapter นะครับที่มีน้อยมากๆนะครับมันเลยทำให้เกมโดยรวมเนี่ยนะครับมันดูออกมา perfect มากๆเลยนะครับพร้อมกับเนื้อเรื่องที่ก็เออเอาตรงผมพูดเรื่องเนื้อเรื่องมาแล้วแหละมันแบบว่าเนื้อสามสิบน้ำเจ็ดสิบอะไรเงี้ยแต่ว่าน้ำมันทำออกมาดีไงน้ำมันทำมาสนุกนะครับมันก็เลยแบบว่าทำให้เราเพลิดเพลินไปได้เห็นมันเลยทำให้ประสบการณ์ที่เราได้รับมันจากการเล่นเกมเนี่ยโดยรวมคือแม่งโคตรจะดีแต่ว่าภาคที่เนี่ยกูไม่รู้ว่าทำไมทุกอย่างยกเว้นเนื้อเรื่องนะครับมันถึง drop ลงมาแบบ drop เลยโดยเฉพาะกราฟิกเลยครับที่กูก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึง drop ลงมาจากภาคสามนะครับที่มันควรจะเป็นมาตรฐานใหม่ของ Poppy Playtime ไปแล้วนะคือบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่ามันไม่ต่างแต่ว่ามึงลองมาเล่นภาคสามกับสี่ต่อกันดูอะภาคสี่แม่งเหมือนแบบภาคสามปรับ medium อะแต่ว่าณตอนนี้นะครับ patch หกเนี่ยผมก็เห็นแล้วว่ามันปรับกราฟิกแก้มาใหม่นะครับซึ่งก็สวยขึ้นเยอะผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะครับว่าทำไมตอนมันปล่อยเกมมาเนี่ยกราฟิกมันถึงให้ดูกังขนาดนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ปรับแก้แล้วนะครับก็ถือว่าดีนะแต่ว่ามันก็ยังมี bug อื่นๆนะครับในตัวเกมที่แบบว่าแม่งหงุดหงิดชิบหายเลยเวลาเจอคือบางคนนะครับผีแม่งไม่เกิดมาเดินไล่หรือว่าแบบบางคนก็โดนขังในห้องห้องนึงไปเลยแล้วก็ไปไหนไม่ได้ bug ในเกมเนี่ยนะครับมันอยู่เต็มไปหมดเลยถึงมึงจะแก้แก้แก้เท่าไหร่นะครับมันก็จะมี bug ใหม่ bug ใหม่เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวแล้ว gameplay โดยส่วนตัวกูนะกูรู้สึกว่าแม่งไม่น่ากลัวเลยแล้วมันก็ไม่หนุกด้วยคือมันก็มีบาง sequence เลยครับที่มันทำออกมาก็โอเคอยู่นะครับเท่าที่นึกได้นะครับก็ กูขอนึกอีกทีนึงมันมีอะไรบ้างวะมันน่าจะมียานาบี้ตอนแรกนะครับที่ทำออกมาได้ดูดีอยู่นะเออแล้วก็ทำออกมาน่ากลัวเลยแต่ผมว่ามันสั้นไปหน่อยส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับแล้วก็พูดจากใจจริงนะครับก็คือว่ากูนั่งอ่านในเรื่องเฉยๆเนี่ยกูรู้สึกว่ามีความสุขกว่าแล้วแล้ว puzzle ของ chapter นี้นะครับอันนี้กูอยากบ่นเยอะที่สุดเลยคือกูมึนชิบหายแต่กูว่าสมองของกูเนี่ยก็ไม่ได้โง่ไปกว่าควายนะครับแต่ว่าผมต้องแบบเปิด walk through ดูเอาอะในแต่ละ puzzle อะแล้วแต่ละอันที่มันมีให้แก้เนี่ยกูก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ว้าวแล้วก็แปลกใหม่เหมือนตอนที่แบบว่า chapter สองมันมาแรกๆเท่าไหร่นะแล้วคือมันให้กูเริ่มจากอะไรกูยังไม่รู้เลยครับมันไม่มันไม่มีบอกอะไรเลยมันเลยทำให้กูอะติดอยู่กับ puzzle บางอันอะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอะเออมึงคิดดูว่ามันมีปัญหาขนาดไหนเออหรือหรือมันเป็นปัญหาที่กูกูก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนเล่าในเรื่องเนี่ยนะครับผมถือว่ามันทำออกมาดีมากนะเหมือนเราแบบว่าดูหนังดูการ์ตูนที่แบบว่าพวกโดอี้ป๊อปปี้มันมายืนเถียงกันอะไรเงี้ยเสียงพากย์เนี่ยนะครับก็ยังดีเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าแอนิเมชันผมมีตะหงิดแอนิเมชันอยู่บางส่วนมึงดูซีนนี้
I haven't eaten in weeks. Hiya there, pal. Don't worry, I won't eat you. <laughs> I'm Doey. I was told to expect you. This way, follow me.
แล้วมึงเทียบกับซีนนี้
The generator. They destroyed everything!
พูดเลยมันตีตัวเองอยู่เหรอ
I'll kill you!
มึงเห็นความต่างปะ กูเทียบกับ Mommy Long Legs ใน chapter สองก็ได้กูย้ำนะว่า Mommy Long Legs อยู่ใน chapter สองนะ
I asked you to play fair, and you cheated! I hate cheaters! Now, we're going to play one last game! It's called Hide and Seek!
มึงเห็นปะ มึงเห็นความต่างไหม <laughs> เออกูถามหน่อยว่าตัวละครไหนมันดูแบบว่ามันมันดู pressure คือมันดูกดดันเรามากกว่ากัน cutscene ไหนที่มันทำให้เราแบบรู้สึกกลัวมากกว่ากันแล้วอีกอย่างนึงเลยที่ผมเนี่ยจะพูดถึงก็คือ sound design ของภาคนี้เนี่ยผมว่ามันทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเหมือนภาคสองกับสามอะครับมันดู drop ลงมาเยอะมากเลยคือแบบว่าหลายๆเอฟเฟกต์เสียงเนี่ยผมว่ามันดูโหวงๆมันดูโล่งๆแปลกๆมันไม่ได้ทำออกมาดูระทึกดูดีเหมือนกับ chapter สามกับ chapter สองอะแต่ว่าเสียงภาคโอเคนะครับแต่แบบพวก sound พวกเสียงเดินผีพวกเสียงตึกถล่มอะไรเงี้ยมันมันดูไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่แล้วก็พวก cutscene อีกหลายๆอันเลยนะครับที่ผมรู้สึกว่าเออมันทำออกมาเผามากเลยนะแล้วคือมันเผาเหี้ยๆเลยอะ เรามาพูดถึงหัวข้อนี้กันบ้างดีกว่านะครับก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าจะถูกพูดถึงเยอะที่สุดแล้วนะครับและสำหรับในภาค สี่ นี้นะนะครับเพราะว่า screen time ของเขาเนี่ยนะครับมาไม่ถึง หนึ่ง นาทีด้วยซ้ำนะครับ Pianosaurus เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายคนเนี่ยนะครับสนใจกันมากเลยเพราะว่ามันมีทั้งคลิปโปรโมทนะครับที่มีเป็นของตัวเองนะครับแล้วมันก็แบบ โคตรสยองเลยแล้วก็ เอ อาร์ จี ตัวละครตัวแรกที่ปล่อยมาให้เราได้รับชมและฟังกันภายในภาคนี้เนี่ยมันก็คือไอตัว Pianosaurus นี่แหละนะครับมันก็เลยมีคนแบบว่า hype กันเยอะเลยครับว่าแบบไอ้เฮียนี่คือหนึ่งในบอสของภาคนี้เหรอวะแถมอีกอย่างหนึ่งนะครับในตัวอย่างก่อนที่จะปล่อยตัว chapter สี่เนี่ยมันมีฉากที่ Pianosaurus เนี่ยนะครับทำการวิ่งใส่เราในห้องแบบว่าโถงใหญ่ๆอ่ะเราเนี่ยก็เลยเดากันไปต่างๆนานานะครับว่าเออไอ้เฮียเนี่ยแหละ boss fight แต่ว่าพอมาในเกมจริงๆเนี่ยนะครับแม่งก็มีสภาพแบบเนี้ย <laughs> ไอ้เฮียแม่งโดนจับทุ่มเลยก็เลยแบบเอ้าแล้วมึงจะโปรโมทเยอะทำคุยซึ่งมันก็มีหลายคนเลยนะครับที่เอาไปเทียบกับพวก Nightmare Critter นะครับที่อาจจะไม่ได้ถูก hype หรือว่าถูกสนใจอะไรมากเพราะว่ามันก็แค่ Smiling Critter เวอร์ชันที่แบบว่า emo แล้วก็สังคมมันหล่อหลอมมากขึ้นก็แค่นั้นอ่ะแต่ว่ามันดันมีบทบาทมากเกินความจำเป็นไปซะงั้นทำไมเขาถึงไม่เอา screen time พวกเนี้ยนะครับลดลงหน่อยแล้วก็เอาไปเพิ่มกับ Pianosaurus ที่แบบว่ามันดูมีบทบาทน่าสนใจมากกว่าหรือว่าอาจจะทำเป็น boss fight เล็กๆก็ได้นะครับให้มันพอตราตรึงใจเราหน่อยนะครับไม่ใช่แบบว่ามึงโผล่มาปุ๊บโดนจับกดเลยเฮียแต่กูยังไม่ได้จดจำอะไรคือมันเป็นตัวละครที่มันออกแบบมาได้น่าสนใจครับแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันเสียดายอ่ะมึงมึงเสียของอ่ะผมขอแถมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหน่อยละกันนะครับก็คือว่าทั้ง Pianosaurus กับเหล่า Nightmare Critter เนี่ยนะครับหน้าตอนแรกเนี่ยนะครับไม่ได้ถูกวางแผนว่าจะให้อยู่ในเกมภาคนี้นะครับคือคนสร้างเขาอยากจะแค่เพิ่มตัวมาให้มันดูเยอะเฉยๆเขาเลยเอาเข้ามา อีกหนึ่งตัวละครนะครับที่อาจจะไม่ได้มีประเด็นเท่ากับตัวของ Pianosaurus นะครับแต่แม่งก็บ่นกันเยอะพอสมควรเลยหรือว่าบทบาทของ The Doctor นะครับภายในเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยเออมันก็อาจจะมี Impact ต่อเนื้อเรื่องก็จริงนะครับมันเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆนะครับผมถึงกับเป็นด็อกเตอร์ฮาร์รี่ซอเยอร์ที่ทดลองโปรเจกต์ที่สำคัญมากๆนะครับต่อเนื้อเรื่องแต่กลับกันนะครับภายในเกมภาคนี้เนี่ยนะครับมันไม่ค่อยสมบทบาทที่มันมีเท่าไหร่แต่คือมันตายง่ายชิบหายเลยครับ boss fight ที่มันควรจะยากและมันควรจะน่ากลัวเนี่ยนะครับมันควรที่จะระทึกตราตรึงใจเราเนี่ยแต่มึงแค่สามารถเดินเล่นและผ่านไปได้แบบง่ายๆเลยแล้วก็ไปดึง floppy disk ออกมาจากสมองมันแล้วก็ตายห่าแค่นั้นเลยครับไม่มีส้นตีนอะไรทั้งสิ้นระหว่างทางก่อนที่เราจะมาเจอมันที่เป็นบอสเนี่ยนะครับมันก็แค่คุยกับเรานิดๆหน่อยๆเองอะมาพูดเย้ยๆบ้างนะครับมาปล่อยแก๊สปล่อยผีให้เราสู้แต่ feel มันความรู้สึกมันแบบมันไม่ค่อยสมกับคำที่โดอี้มันพูดว่า he's control everything down here สักเท่าไหร่เลยอะและผมก็ไม่ค่อยจะรู้สึกถึงการพยายามที่จะป้องกันไม่ให้เรามาดึง floppy disk ออกจากสมองมาเท่าไหร่เลยเฮ้ยมันเหมือนปล่อยให้เราเดินมาดึงไอ้ floppy disk แล้วก็ระเบิดตายห่าไปเลยก็ โอเค ผมว่าคอนเซปต์ที่มันคล้ายๆกับ เอ ไอ ที่มันคอยสั่งการเทคโนโลยีทุกอย่างเนี่ยที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยแม่งดูดีมากๆเลยนะแต่ว่าในเกมมันแทบจะไม่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเลยครับครับแล้วก็ boss fight เนี่ยผมว่ามันทำออกมาเผายังไงก็ไม่รู้หรือด่านมาควรที่จะรู้สึกระทึกแล้วมันก็น่ากลัวไอ้พวกหุ่นของ The Doctor เนี่ยนะครับมันก็ควรจะให้ความรู้สึกแบบไอ้เหี้ยมันดูอันตรายมากๆแต่ว่ากูเดินชนมันบางทีมันยังไม่ตีกูเลยครับใช่ครับแล้วมันตีนะมันไม่ใช่แบบว่า jump scare เราตายห่าเลยไม่ใช่ครับมันแค่ตีทำ damage กูก็เลยเดินแบบสบายใจเฉิบได้เลยไงแต่ว่าเดี๋ยวผมขอเสริมหน่อยแล้วกันนะครับคือใน patch ที่เจ็ดเนี่ยผมรู้สึกว่าเออตรง boss fight ของ The Doctor เนี่ยมันไม่ได้ทำออกมาดูดีขึ้นหรอกนะครับมันทำออกมายากขึ้นแล้วก็สมกับเป็นบอส The Doctor มากขึ้นนิดหน่อยนะครับก็คือว่าตัวลูกน้องมันโดน buff มาให้แบบว่ามันตีเราง่ายขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเยอะนะครับแต่สำหรับผมนะครับยังไงมันก็ยังไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีความเป็น The Doctor เท่าไหร่นะครับผมเนี่ยก็เลยรู้สึกเสียดายหน่อยๆนะครับสำหรับในภาคนี้ของ The Doctor นะแต่ว่าจากที่ผมเนี่ยนะครับลองไปส่องพวก concept art ของใน chapter นี้มาเนี่ยหลายๆอย่างของตัว The Doctor เนี่ยนะครับที่มีการ plan เอาไว้ว่าจะอยู่ในเกมเนี่ยมันถูก cancel ออกไปเยอะพอสมควรเลยนะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยผมก็คาดว่ามันน่าจะมาจากการที่มันเร่งทำเกมนี่แหละแต่บทบาทของ The Doctor เนี่ยนะครับมันก็เลยดูหายไปเยอะก็ตัวอย่างเช่นนะครับตอนที่เราเนี่ยหนีไอ้พวกลูกน้องของ The Doctor มาได้แล้วนะครับแล้วตามคอนเซปต์ของเกมจริงๆเนี่ยนะครับเราเนี่ยจะได้สู้กับหุ่นของ The Doctor นะครับที่เป็นตัวหลักอีกทีนึงหรือที่ไม่ใช่ตู้ใส่สมองโง่ๆแบบนี้และดีไซน์อะไรหลายๆอย่างนะครับที่ผมเนี่ยเสียดายมากๆเลยนะครับที่มันเนี่ยไม่ได้เอาเข้ามาในเกมนะบทบาทของ The Doctor นะครับภายใน Chapter สี่เนี่ยมันก็เลยจะดูแบบว่าขาดขาดไปนิดนึงอ่ะมันดูไม่สมกับเป็นตัวร้ายหลักแล้วก็ตัวร้ายที่มันมีบทบาทสำคัญต่อเนื้อเรื่องของเกม Poppy Playtime สักเท่าไหร่เลยครับ ขออธิบายกันก่อนนะครับว่า Poppy Playtime ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราเนี่ยเผชิญหน้ากับตัวละครต่างๆนะครับภายใน sequence นู้น sequence นี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันจะออกมาในรูปแบบที่เป็นสคริปต์นะครับที่เล่นแอนิเมชันนั้นๆนะครับตรงนั้นเลย หรือว่ามันอาจจะเดินออกมาเป็นตัวนี่แหละนะครับแต่มันถูกเซตให้แค่เดินตามผู้เล่นไปเรื่อยๆแค่นั้นเองครับยกตัวอย่างเนี่ยนะครับก็เช่น chase ยกตัวอย่างก็เช่น chase sequence ต่างๆนะครับที่มันเดินไล่เราแบบเนี้ยซึ่งไอ sequence ที่มันเป็นฉากวิ่งไล่แบบเนี้ยนะครับตัวเกมเนี่ยมันสามารถรังสรรค์แอนิเมชันในการปีนป่ายหรือว่าจับของนู่นของนี่ของผีได้แบบสะดวกตามใจนึกเลยคือว่าจะแอนิเมชันเนี่ยมันดูสมจริงดูเท่ยังไงมันก็ทำได้หมดเลยครับไม่มีข้อจำกัดเพราะว่าตัวเราเนี่ยหรือว่าตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับถูกกำหนดให้แค่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว ให้แค่หนีผีไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่พวก chase sequence เนี่ยนะครับมันก็เลยออกมาดูดีไงครับมันจะให้ความรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นตัวมาไล่เราจริงๆ ยกตัวอย่างเนี่ยก็เช่นแบบว่าเวลาเราทำการปีนป่าย หรือว่าเวลามันจะมุดอะไรออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถ animate ตรงนั้นได้เลยครับแต่ว่า เอ ไอ ของผีเนี่ยนะครับมันคือระบบที่ถ้าเกิดว่าทำออกมาดีเนี่ยมันก็จะเหมือนกับมันมีความคิดเป็นของมันเองเลยครับมันจะมุดนู่นมุดนี่นะครับหรือว่าเวลามันเจอกับผู้เล่นเนี่ยมันก็จะวิ่งไล่เองของมันเลยครับไม่ต้องไปกำหนดมัน ซึ่งนะครับมันมีข้อดีมากกว่าพวกที่กำหนดเป็นสคริปต์ไว้อย่างหนึ่งเลยแต่คือมันมีความหลากหลายกว่าครับการเดินไปมาของผีนะครับหรือว่าการปรากฏตัวของผีที่จะโผล่มาให้เราเห็นเนี่ยในแต่ละตาที่เราเล่นเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับครับมันก็จะมีแบบว่า random event มากขึ้นนะครับและมันจะมี moment นะครับที่เราเนี่ยคาดไม่ถึงเยอะมากขึ้นนะครับทำให้มันมีความหลากหลายใน gameplay มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าทำออกมาได้ดีเนี่ยนะครับ gameplay ใน sequence นั้นๆเนี่ยนะครับมันก็จะออกมาดูดีแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับเช่น ของ Miss Delight นะครับไอเนี่ยแม่งทำออกมาน่ากลัวชิบหายเลย แต่ว่าปัจจัยที่ทำให้ sequence นั้นๆเนี่ยนะครับมันดูดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผีครับแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของ map สถานที่แล้วก็ objective แล้วก็ลูกเล่นของผีด้วย เราเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะครับมากลบในสิ่งที่แบบว่าเราทำออกมาได้ไม่ดีแน่ๆได้เว้ยเช่นใน Miss Delight เนี่ยนะครับคือเขาเอาแบบให้มันคล้ายๆกับ The Weeping Angel น่ะคือว่าเราเนี่ยต้องมองมันไม่งั้นมันจะเดินประมาณนั้น แล้วก็ออกแบบแบบมาให้แบบมันมืดมันมีแบบแสงไฟกระพริบแล้วก็ objective ที่ว่าเกมมันให้ทำเนี่ยนะครับก็ออกมาเรียบง่าย พอทำออกมาโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับมันก็ออกมาสนุกแล้วก็น่ากลัวแล้วก็ดูดีมากๆนะครับแต่ว่าสำหรับตัวของยานาบี้เนี่ยใน sequence แรกนะครับที่เราได้เจอกับมันเนี่ยนะครับมันมาในรูปแบบของแอนิเมชันนะครับที่ทำงานตามที่ถูกสคริปต์เอาไว้นั่นเองนะครับซึ่งทางม็อบเนี่ยก็ทำมาเยอะแล้วแหละนะครับคือทำมาตั้งแต่ chapter แรกอะส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับมันเลยทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับแต่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับแต่ผมว่ามันอาจจะสั้นไปนิดนึงเออแล้วก็จะมีฉากไล่นิดนึงนะครับตอนท้ายแต่อันเนี้ยผมว่ามันเผาหน่อยนะครับแต่มันก็โอเค มันพอจะปล่อยผ่านไปได้นะครับแต่ว่าพอมาใน boss fight ที่เราจะได้เจอกับยานาบี้อีกรอบนึงเนี่ยรอบนี้นะครับมันมาในรูปแบบ เอ ไอ แบบ free roam โดยสมบูรณ์เลยครับก็คือว่าเดินเองมุดท่อเองได้ยินเสียงเองแล้วก็เจอผู้เล่นเนี่ยก็วิ่งไล่แต่มันออกมาดูเหี้ยครับ <laughs> มันออกมาดูชิบหายเลยให้ดูเวลามันหันมาสิครับมันหันมาแบบไม่ธรรมมันไม่ธรรมชาติสุดๆอะเนี่ยมันดูขยับแบบแข็งๆแล้วก็การกระทำต่างๆเนี่ยนะครับมันดูแบบแปลกๆคือคือมันแปลกไปหมดเลยอะเออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมัน patch ที่ เจ็ด แล้วเนาะนะครับมันยังพอเล่นได้นะครับแล้วมันยังดูแย่นะครับแต่ว่ามันยังมันมันยังโอเคกว่า patch ศูนย์อะเพราะว่า patch ศูนย์เนี่ยแม่งเละชิบหายเลยขนาดกูอยู่ใน safe zone ได้เฉยนะแบบกูยืนโง่ๆเลยแต่อยู่ดีมันเดินมาฆ่ากูเฉยเลยครับมันทำได้ยังไง แล้วก็ก่อนที่เราเนี่ยจะได้เจอกับยานาบี้จังๆเนี่ย มันจะมีเตือนให้เราเนี่ยระวังเรื่องการใช้เสียงเอาไว้ครับตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่ามันจะเป็น gameplay ที่แบบคล้ายๆกับ Figure ในเกม Doors หรือเปล่าและที่น้องเนี่ยนะครับอาจจะตาบอดคือที่ผมคิดว่าน้องตาบอดเนี่ยนะครับเพราะว่าใน sequence แรกเนี่ยขนาดกูไปยืนข้างหน้ามันมันยังไม่เห็นกูเลย แต่ว่าพอเราเล่นไปเรื่อยๆจริงๆเนี่ยนะครับเราไม่ไม่จำเป็นต้องมาระวังเรื่องการใช้เสียงอะไรเลยแต่คือมึงวิ่งมึงเดินมึงใช้ jetpack อะไรก็ช่างนะครับมันก็ไม่ได้ยินมึงหรอก แล้วตัวของยานาบี้เนี่ยนะครับมันก็จะมี mechanic ที่มันเนี่ยสามารถมุดท่อไปนู่นไปนี่ได้ใช่ไหมซึ่งก็โอเคมันก็ดูดี แต่ว่ามันก็ยังทำออกมาได้ไม่ค่อย smooth แล้วก็ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติอยู่ดีอะแล้วผมเนี่ยนะครับก็ขัดใจตอนมันเจอเราหน่อยๆนะครับคือว่ามันจะนิ่งแล้วมันก็จะคำรามแล้วมันก็ค่อยวิ่งไล่ มันเลยทำให้แบบมันดู feeling ไม่ค่อยเหมือนสิ่งมีชีวิตมาเดินไล่เราสักเท่าไหร่เลยแล้วก็ patch ล่าสุดเนี่ยนะครับคือเอาตรงนะ patch ศูนย์เนี่ยกูบ่นไปเยอะเลยว่ามันยากมาก แต่ว่าพอมัน patch ที่เจ็ดเนี่ยนะครับกูกลับดันอยากจะบ่นว่ามันง่ายไปหน่อยไหมคือพอมันเจอเราปุ๊บเราก็แค่ไปเข้าที่ซ่อนแล้วเราก็รอดเลยครับแบบไม่ต้องลุ้นอะไรทั้งสิ้นครับคือแค่เข้าที่ซ่อนเรารอดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า objective ภายในด่านเนี่ยแม่งมึนชิบหายเลยจากแม่งก็กดนู่นสลับนู่นไปนี่ไปสแกนนู่นสลับมาเปิดนี่ แล้วก็สลับไปดึงกันอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเต็มไปหมดกลับไปกลับมามันให้กูทำอะไรเนี่ยกูยังดูไม่ออกเลยไอ้เหี้ยมันไม่มีใบอะไรเลยครับแล้วกูต้องไปนั่งเปิดดู walk through เอาทีละขั้นทีละตอนเลยว่ากว่ากูจะผ่านไม่ได้เนี่ยแล้วฉากวิ่งปิดจบนะครับที่มันควรจะทำออกมาดูอลังการงานสร้างดูระทึกดูน่ากลัวเหมือนกับภาคที่เดียวแล้วอันนี้เนี่ยแม่งไม่มีอะไรเลยครับมึงแค่วิ่งตรงไปเรื่อยๆวิ่งโง่ๆเลยแล้วก็ยานาบี้ก็วิ่งตามมาแบบนี้มันมันแค่นี้เลยครับแล้วก็พอไปสุดทางปุ๊บมึงก็แค่โหนตะขออ่ะเออแล้วมึงก็ไปอยู่อีกฝั่งแล้วยานาบี้มันก็พุ่งไปแทงตะขอเอง แล้วมันก็ตกบ่อลาวาตายเองครับแล้วก็เกมโดยรวมตั้งแต่ sequence นี้นะครับไปจนจบเกมเนี่ยเกมแม่งติดติดขัดขัดอะไรไปหมดเลยแต่ว่า boss fight ของโดอี้เนี่ยนะครับไอ้ boss fight สุดท้ายเนี่ยส่วนตัวเนี่ยนะครับผมมองว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะถ้าเกิดว่ามันทำอะไรหลายๆอย่างนะครับให้มันดู smooth ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวได้ก็ปรับ เอ ไอ ของโดอี้หน่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะดีมากเลยแล้วก็แอนิเมชันก่อนจะ chase sequence ด้วยคือเออเออว่ะ ตรงนี้มันก็มีส่วน chase sequence โดอี้ด้วยนี่ว่ะไอฉากวิ่งของตัวโดอี้ตรงนี้เนี่ยนะครับสำหรับผมนะมันควรจะทำออกมาได้ดีมากกว่านี้คือเข้าใจไหมว่าภาคก่อนๆอ่ะมันทำฉากวิ่งหนีของแต่ละตัวละครอ่ะได้ดีระทึกน่ากลัวแล้วก็อลังการแล้วก็น่าจดจำมากๆเลยนะแต่คือกูย้ำไปครับพวกเนี้ยมันหลายรอบแล้วเออเออแต่ว่าภาคที่เนี่ยมันเหมือนทำไปงั้นๆน่ะทำให้มีเฉยๆอ่ะ <laughs> เออแต่ว่ามันก็เป็นอย่างที่ผมเนี่ยได้พูดไปนั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่า เอ ไอ ของผีเนี่ยมันจะออกมาดูแย่เนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยนะครับมันคือระบบ เอ ไอ แบบ free roam หรือว่า Pathfinder หรือว่ามึงจะเรียกส้นตีนอะไรก็ช่างนะครับแล้วแต่มึงจะเรียกเนี่ยมันเป็นระบบที่ใช้เวลาในการพัฒนาและปรับปรุงนานมากๆครับ และก็พวกดีไซน์ gameplay ในด่านต่างๆเนี่ยนะครับมันค่อนข้างยากที่จะทำเออคือมันจะเป็นต้องใช้ตัวผีที่เป็น เอ ไอ มาวิ่งไล่นะครับมันไม่เหมือนกับ Chapter สองอ่ะที่ gameplay มาเนี่ยนะครับไม่ต้องใช้ เอ ไอ เลยแล้วมันทำออกมาดูดีด้วยนะครับคือว่ามันใช้แบบเป็นพวกแอนิเมชันที่แบบว่าถูกสคริปต์เอาไว้อะไรเงี้ยแบบว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นเดินไปแตะก็ตายห่าอะไรประมาณนี้ไม่ก็วิ่งหนีไปทันก็ตายมันแค่นั้นน่ะหรือไม่ก็แบบพวกมินิเกมที่มันให้เราเล่นใน Chapter สองเนี่ยอ่ะเห็นไหมมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ เอ ไอ เว้ยแล้วคือม็อบเนี่ยนะครับมันทำออกมาดูดีด้วยไงเออแล้วมันก็น่ากลัวมากนะครับเพราะว่า Chapter สี่เนี่ยการที่มันเนี่ยจะทำออกมาให้มันดูดีได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยนานกว่าหนึ่งปีชัวร์ๆแต่เนี่ยแม่งทั้งทำโมเดลเขียน storyboard กำหนดเรื่องราวทำแอนิเมชันออกแบบ gameplay แล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทำมาในหนึ่งปีอะถึงมึงจะมีการแบ่งหน้าที่ในการทำเกมกันอะแต่กูว่ามันก็ยังไม่ทันอยู่ดีป่าวะเพื่อนสรุปรวมๆแล้วนะครับ Chapter สี่เนี่ยมันเหมือน downgrade ตัวเกมของมันนะครับจากภาคที่ผ่านมาเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยครับซึ่งเหตุผลหลักๆเลยนะครับที่มันทำให้เกิดการ downgrade แบบนี้เนี่ยนะครับมันก็คือเวลานั่นแหละครับที่มันทำอยู่แค่ปีเดียวอะเออ มึงทำปีเดียวเป๊ะๆเท่านั้นเลยครับ Chapter สามเนี่ยนะครับปล่อย สามสิบ มกราคม Chapter นี้เนี่ยนะครับมันก็ปล่อยไปด้วยกันครับ แค่เปลี่ยนจากปี สองพันยี่สิบสี่ เป็น สองพันยี่สิบห้า เฮ้ยแล้วมึงดูสเกลของภาคนี้สิครับ เนื้อหาแม่งก็เยอะ แล้วก็ผีมันก็แบบพลังอลังการเหลือเกิน คอนเซปต์ที่เตรียมเอาไว้เนี่ยนะครับมันก็ดูที่จะทำยากมากๆเลยนะเออ แต่คือมันเร่งทำแค่ปีเดียวไงครับ ผมก็เลยรู้สึกเสียดายกับภาคนี้มากๆแต่คือว่าเนื้อเรื่องภาคเนี้ยมันดีม มากๆเลยอะแต่ว่าเกมแม่งอะทำออกมาได้เหี้ยมากเลย ซึ่งทางม็อบเนี่ยนะครับก็ได้รับ feedback ต่างๆมาจากคนเล่นนั่นแหละนะครับแล้วเขาเนี่ยนะครับก็บอกว่าจะเอาไปเป็นบทเรียนให้กันนะครับในการที่จะปล่อย chapter ห้าต่อเนาะแต่ว่าภาคเนี่ยนะครับมันจะแก้มากกว่านี้ไหมเนี่ยนะครับแล้วมันจะอัปเดตอะไรเพิ่มเติมให้มันดูดีกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้เนี่ยนะครับผมไม่รู้เลยครับแต่ว่าตอนนี้มันก็ทยอยอัปเดตปรับนู่นปรับนี่มากขึ้นนะแต่ว่าก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ซึ่งที่ผมทำคลิปนี้ออกมาเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้อยากที่จะโจมตีเกมหรือว่าด่าเกมอะไรหรอกนะครับคือผมเนี่ยอยากจะให้เกมมันปรับปรุงให้มันดีขึ้นนั่นแหละนะครับคือผมเนี่ยก็อวยแล้วก็ชมมันตลอดอะแต่ว่าพอมาเจอแบบนี้นะครับผมก็ต้องวิจารณ์ให้มันแบบตามสภาพเกมหน่อยอะแต่กูจะอวยตลอดก็ไม่ได้เด้ออย่างงั้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังมากๆนะครับฝากคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็ด่าอะไรก็ได้เลยนะครับแล้วแต่แล้วก็จะกดไลค์ก็ได้หรือว่าไม่กดก็ได้นะครับแต่ขอร้องครับกดเถอะโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวไอสัตว์ว้ายเหนื่อย